เดี๋ยวผมล่อให้แล้วกันพี่พี่เตยก็ยิงนะ
อ่า
เนี่ยลุกอยู่ห้องนี้นะเตย
อยู่
เออเยอะ
เออ
เข้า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 
ข้างหลังไม่รู้เปล่ารู้ดี
เนี่ยรีจิ้วอยู่ห้องเนี้ย
ๆตาย ดูข้างหลังไอ้นี่เป็นรูเปล่า
โอ้ด้านหลัง
ล่าง
ข้างล่างเหรอไม่ใช่เหรอ
วางเคมอนั่นน่ะ
เนี่ย
บันได พี่เตยข้างหลังน่ะ เย่สวย
เฮ้ย
เอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่ห้องนี้
เฮ้ยวางวาง
วางบอกให้วางโอ้โห
พี่เตยก็ เดี๋ยวพี่แม็กยิงเอง
ก็บอกให้วางวางนั่นเหรอ
นี่เอ้า
เอ้เรียบร้อย
ไม่ใช่ผมผมผมกำลังหาอยู่ว่า
เดี๋ยวเราจะไปว่า จะไปว่าเขาก็ไม่ได้นะพี่ก็เก็บสี่
มันอยู่ไหน
ใช้ได้ เนี่ยแต่เก็บสี่แต่ไม่วางบอมก็โดนด่านะพี่นะ
ลุกอยู่ตรงหน้าโดนเนี่ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว Surprise motherfucker เอาโดนแฮกว่ะ อ้าว ถอยไปแล้วอ่ะ เฮ้ยไอ้
ปืนอะไรวะเนี่ยอ๋อ มันก็มาดิสัตว์
ก็มาดิครับ
ตัวไม่
เฮ้ย
ดิจิตอลนี่
เอ็ดใช่ไหม
ใช่ อ่า
เอาแล้ว
สองตัวนะตรงนั้นอ่ะ ตรงไหนวะ โอ้โอ้
ทำไงต่อวะ
ข้างหลัง โอ้ข้างหน้าโยนระเบิด มีระเบิดเปล่านี่โอ้โห
มาดิครับมาดิครับ
เรา เออ
แหม เฮ้ยพี่เดี๋ยวน้อง
หน้าประตูนี่ เล่นแผนอะไรมึงวะ
ผมไม่นี่ก่อนแล้วกัน
โอ้มันมีอยู่นะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหลูกซอง เอ้าน้องผมออมก็ทีพี่ผมนึกว่าผม drop ไปแล้ว อ๋อ ตัดตัดตัด
อืม ผมเดินมาติดมุมแล้ว หลง
เอาละครับใบเตยแอบปล่อยเข้ามาแล้วฮะ
วางเลยมีกระเป๋าเปล่าไม่มี
เอาอยู่นู่นอยู่หลัง
เอาละฮะเขาปาเอาโคโค่คันมาแล้วฮะโอ้ยยี่สิบบาทโคโค่คันโคโค่คันโอ้
โอ้ยโอ้ยบังโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
ขวาอยู่ขวาเดิน
ย
ย
ขวา
เฮ้ย จอห์นวิกจอห์นวิกเอาหน่อยจอห์นวิกเอา
โอ้โห ใส่กระสุนใส่กระสุน
เอาเอาอีกเอาอีกอยู่หน้าฝรั่งหลังครัวหลังครัวพี่เตยหลังครัว นั่นแหละนั่นแหละรูนั่นแหละโอ้ยโดนีล่า
อันน่ะน่ะ ยิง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 
เพื่อนว่างก่อนเพื่อนกูไม่ไหวแล้ว
เออไม่วางวะ
เออนั่นน่ะดิ
เอาเพื่อน
เออไม่เอ้ยไม่กี่วางก็จบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ย ไอ้ห่าเอ้ย มึงจะไปจอดได้ไหมอ่ะพ่อมึง
เอาลำเนี้ย
อ๋อมันจะฆ่าก่อน
เอ้ยแล้วมันเอา อะไรวะ
โอเคเดี๋ยวละรอ
เออแล้วแหละ
โอ้โห
ถ้ายากผมเยอะภาวนาไม่ได้
คืออะไรเนี่ย
เอื้อ
อืม
แตกหนึ่ง
อืม
อืม
ยังไงนะครับผม
มันโผล่มายังไงวะ
พี่เล็กเอ้ยพี่พี่แซมทางซ้ายพี่แซมสุดเลย
เอ้ามันขึ้นไม่ได้นี่หว่าแบบนี้
พี่แซมไอ้แดงๆสี่สี่เมตรอะไรใกล้พี่อ่ะพี่
เห็นปืนไม่ได้สโคปนะ
ช่วยด้วย ผมเข้ามาแล้วแต่บอมอยู่ข้างนอก
อยู่อยู่กับผมอืม
อ้าว
อืม
อืม
ไม่ใช่กระพริบ
ตั้ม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 
ไอ้ฝั่งนี้มาแล้วไม่ตายจริงเฮ้ยแค่ครึ่งเดียวเอง
เฮ้ยเดวิด
อะไรวะ
เปิดมีวอลไม้ปะ ปาแปะตรงนี้ไว้หน่อยบนเพดานเนี่ย โอเค
เตยข้างหน้าคุณเตยมีนะ
ชิบหายแกฟูดมา
เฮ้ยก็บอกว่ากูไม่แดกสัตว์
เอ้ยมันมันชุบได้เปล่า
มันยังไม่ดาวมันยังไม่ดาว แกพูดมา ต้องรีบจบเกมแล้ว
ก็พูดไปเลยกูไม่แดกสัตว์
เอาเอาไปยิงให้หมดเลยเอาเอายิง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  มันกลับมาแล้วข้างหลังมาอีกตัวหนึ่ง
ไหน อยู่ไหนทางฝั่งใคร
หน้าหน้าคุณเตยเอาคุณเตยยิงไปหาไปทางนู้นนะ
โอ๊ยไปแล้วเดี๋ยวมา
โอ้โห หน้าหน้าตรงตรงที่คุณเตยดาวอ่ะ
เฮ้ยจะโดนเลยเว้ย
อยู่อยู่ห้องขวาคุณแซม
เออจะโดน โอ้โหนี่มันปืนก๊อบแก๊ปด้วยมันเนี่ย
เอาโอ้เสาวิ่งมา เฮ้ย
โอ้มันไรวน
ไอ้เหี้ยทาชังก้าแม่ง
บันไดวนครับ โอ้
อยู่ทาชังก้าไม่มาตั้งโล่ตั้งอยู่เงี้ย
อืม สู้ๆ โอ้สวยพี่ เฮ้ยบันได โอ้สวย
เฮ้ย
ตัวเดียว
เฮ้ยเอ้า อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
ตรงไหน
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เข้าไปเลยไปเลยแล้วไปเล็งที่ประตูใหญ่เอา
กับตรงนี้
ระวังหมีโอเค เล็งประตูใหญ่ไว้
เป็นไง
ปืนกลหรืออะไรอ่ะ
มันเป็นลูกซองนะเท่าที่รู้
ไม่รู้
โอ้
โอ้โห
โอ้
โหดว่ะ
โอ้
เปิดบังไคแล้วเหรอ
ไป reload แล้ว
บังไค <laughs> ปิว
ข้าววิ่งมันแปลกๆว่ะ
จอดเลยจอด อ้าวขอบคุณครับพี่เตย You saved my life ไหนจูดี้เก่งที่สุดในโลกช่วยหน่อยสิ อืมแท็กหนึ่ง
พี่สวย
เอาอีกเอาอีก โอ้โห เอาอีกเอาอีก โอ้
ฟาก
โอ้อะไรวะ
แม่งเอ้ยสไนแท้
อะไรวะ โอ้ย เฮ้ยมันอยู่ให้หนามาโอ้ยเพื่อน อุ้ยโหปืนมีนุกอีกแม่งเลย หน้าต่างหน้าต่างใหญ่ห้องนอนพ่อแม่พี่ โอ้เยี่ยมเยี่ยม